พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชให้เกิดความรัก ความผูกพันในสี่สถาบันหลักการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกว่าด้วยหัวใจเฮ้
ค้างไว้นิดหนึ่งครับ นะจุดนำเรียนเลยนะครับนะท่านผู้ใหญ่อุทธรนะตรงไหนจุดตรงไหนที่ได้กำหนดไว้นะครับ เดี๋ยวจะได้นำสัญญาเจริญนะหรือกำนันกิ๊กนะครับนะโดย นะองค์การบริหารส่วนตำบลแจงงามพระท่านพัชวงศ์วัฒนไทยนะ อ่ะนะ ถ่ายได้นะถ่ายได้เอาผมเอาไปร่วมถ่ายได้เลยนะ นะ นะ คุณประพฤติมาหลายท่านนะคุณประพฤตินะครับนะฮะห้าท่านเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปนะนะครับ